ที่ตอนนี้กำลังส่งตัวไปโรงพยาบาลสองรายนะคะ อยู่ในระหว่างการบำบัดอยู่ ตอนนี้จนถึงป่วยจากการดื่มสุราจนมีอาการทางจิตหลอน ก็ คนในชุมชนก็อยากให้ เป็นตัวอย่าง ว่าเวลาว่าดื่มสุราหนักๆแล้วมันจะทำให้เรา เกิด ความผิดปกติทางจิตแล้วนะคะไม่ได้นับก็ถือว่าคนที่สามารถลดละเลิกปัจจัยเสี่ยงได้นี่ก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่ ที่ เข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมโครงการกับเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปไปกับเราด้วย
อ่านะครับเตรียมตัว หนึ่งสอง กดไลค์ อัน
อ้าว
อันนี้ อันนี้เยี่ยมให้กำลังใจอ่า
ให้กำลังใจที่เลิกได้ สุขภาพก็ได้แข็งแรง
นะถ้าน้าไม่สบายมาน่ะใครจะดูลูกหลานให้ ลูกก็ไปทำงานหนูก็ไม่มีเวลามาช่วยดูนะหนูก็มีหลานอีกคน
สามสิบเก้า
สองห้า สามแปด
มันทำงานไม่เต็มที่เวลาขับรถไถอย่างเงี้ยครับมัน ทำให้เขาไม่เต็มที่มันเหนื่อยเร็ว
อืม
แล้ว
ตัดสินใจเองนะครับว่า ทำให้ปีหนึ่งเถอะ ทำเพื่อตัวเอง
พ่อแม่
ดีใจ
เขาก็ไม่ว่าอะไรครับ
ภูมิใจภูมิใจ
ใช่ไหมครับ
ได้ได้มอง
ข้างหลังเขาอาจจะรู้ก็ได้นะ
ได้มองตาไหมพี่น้อง
ว่ามันแปลกไหมมัน
เวลาเลิกได้เวลาเลิกได้นี่จะแปลกกว่าเก่าไหม
ครับ
จะแปลกเหมือนตอนตอนเรากินอยู่ไหม
ครับแกบอกว่า
เอาแฟน
ตกลงทีนี้
ได้เอาให้ฟรีด้วย
อ่านใจไว้เลย
แสดงว่าเล็งไว้แล้ว แต่ว่ากลับไปกลับไปดื่มเมื่อไหร่จะทำยังไง
ดื่มแล้วพอโดนเดี๋ยวโดนพอเอา
พ่อยึดพ่อยึด
พ่อเป็นคนเอา
พ่อเอา
เอาคนนี้แหละ เห็นดื่มพอต้องเอาคนนี้เลยไม่ได้เอาแฟนเขา
อ๋อ
โอเค
คุณหมอโชว์นมหน่อย
ดูนมดีกว่า
ดูนมดีกว่า
ตอนนี้กินนมกลงก่อน